อุ๊ยพี่ชาฝากของเล่นไปให้น้องแฟรี่ด้วยนะคะ
นี่
นี่ก็คือเป็นตัวนี้เลยป้าชา
ใช่ค่ะแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าฉันคิดว่าแบบมันหมดนะ
แบตหมดปะ
คือจะต้องแบบโยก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 ให้เขาหมุนให้ได้
เป็นตัวนี้เลย
แล้วก็ landing ให้ได้อย่างสวยงาม
อ๋อ
เป็นนักยิมนาสติก แล้วก็อันนี้กล่องสุ่มค่ะ
อ๋อ
art toy ของชา
อุ๊ยพี่ก็มีนะ
อ้าวพี่ได้ไปแล้วเหรอ
พี่ซื้อแล้ว6 กล่อง
ถ้วยหมดเลยเหรอ
จริง
อ้าวแต่พี่แล้วพี่
แล้วพี่ก็ลงคลิปด้วย
มีเอ็กซเรย์ยัง
คือ
ไอตัวสีม่วงถ้ามีปะ โอ้ยยังไม่มีงั้นเดี๋ยวชาส่งเอ็กซเรย์ไอตัวสีม่วงอ่ะพี่โบได้ซื้อยัง
ไหน เนี่ยพี่ได้กล่องสุ่มแบบนี้ไปเลย
อ๋อแสดงว่าพี่ซื้อเซตนี้
ใช่
ก็มีนี่
อ๋อมีตัวใหม่มา
คริสต์มาส ใช่ งั้นเดี๋ยวชาชาส่งไปพร้อมกับ
เนี่ยพี่มีแล้ว
ข้อมือ
ขอบคุณมากค่ะน้องชา ถึงบ้านแล้วพี่ชาฝากมาให้ค่ะแฟรี่ของเล่น <laughs> เอามาให้หนู
มันคืออะไร
เดี๋ยวไว้เล่นกับแม่นะ
อ๋อเคยเห็นอยู่
มันเป็นเหมือนยิมนาสติกอะลูก ใช่ปะลูก โอเค นี่
ขอบคุณ
ค่ะ ถึงมือแล้วนะชา พี่เอามาให้น้องแฟรี่แล้วนะ